เอาละฮะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่อง Mono-Eye กันอีกเหมือนเดิมนะครับนะกับการอัปเดตมาเป็นที่เรียบร้อยกับทางด้านของตัวเกม Identity นะครับท่านผู้ชมก็แหมสวัสดีท่านผู้ชมอีกครั้งนะครับแล้วก็ผ่านเทศกาลสงกรานต์มาแล้วก็อาจจะมีวันไหลบ้างนะครับท่านผู้ชมก็ขอให้เล่นน้ำกันอย่างสนุกสนานนะครับท่านผู้ชมก็ประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวเรามาดูทางด้านของร้านค้าก่อนเลยกิจกรรมนะครับท่านผู้ชมนี่เลยแม่จินตนาการในโลกของภาพวาดเองนะครับคลิกเข้ามาก็จะเห็นทางด้านของภารกิจ กิจกรรมเช็คอินรายวันแล้วก็แผนที่สาธารณะนะครับนะคือแผนที่สาธารณะท่านผู้ชมเข้าไปเล่นแล้วก็เข้าไป รับ พวกทำ quest ต่างๆเพื่อรับจิ๊กซอว์แล้วก็กรอบโปรไฟล์นะครับนะส่วนเช็คอินรายวันนี่เลยก็รอปลดล็อกนะครับนะตามรูปที่ท่านผู้ชมได้เห็นนะครับเช็คอินไม่น่ามีปัญหานะครับนะแล้วก็ภารกิจกิจกรรมผมก็ทำครบเป็นที่เรียบร้อยนะคือมันภารกิจมันง่ายมากอะท่านผู้ชมคือเราเล่นเกมให้ครบ 25 เกมนะครับนะสามารถเลือกรางวัล1ใน 3 ตัวละครด้านขวามือนะครับซึ่งผมก็เลือกทางด้านของ Coordinator มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าๆก็จะมารีวิวให้ดูแล้วกันนะครับท่านผู้ชม ก็ประมาณนี้ก็จะมี Coor มีนักข่าวที่อยู่ตรงกลางชื่อว่าอีฟแล้วก็ฝั่งขวามือจะเป็น Jack the Ripper ก็คือแกรี่นั่นเองส่วน Coor เนี่ยจะเป็น แมรี่ถ้าจำไม่ผิดนะชื่อของน้องนะครับนะประมาณนี้แล้วกันนะครับนะเข้าไปเล่นกันได้ ส่วน ร้านค้าเหรอ ร้านค้าเรามีอะไรบ้างมาดูกันเลยนะครับโถภาพมายาร้านค้ามายานี่เลย skin ไอ้3ตัวเมื่อกี้เราสามารถซื้อเป็นจิ๊กซอว์ได้นะครับท่านผู้ชมนะก็ใครที่อยากสะสมตัวละครก็ซื้อได้นะครับนะก็ประมาณนี้นะครับต่อจากพวก skin เก่าๆนะครับนะโอเคส่วนขายดีก็จะมีทางด้านของของตกแต่งภายในบ้านนะครับสองอย่างนะครับกรอบม่วงสามารถกดปฏิสัมพันธ์ได้นะครับท่านผู้ชมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับนะประมาณนี้แล้วก็ รู้สึกว่ามันจะมีประมาณนี้มั้งท่านผู้ชมเห็นด้านขวาบนไหมมันจะเขียนว่าเป็นโหมดเนื้อเรื่องแรงบันดาลใจที่ผิดที่ผิดทางนะครับนะซึ่งอันนี้ผมยังไม่มั่นใจนะครับว่าเป็นเนื้อเรื่องของอะไรนะครับยังไม่ได้เข้าไปเล่นนะครับนะท่านผู้ชมท่านไหนที่เข้าไปเล่นแล้วก็สามารถพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้นะครับนะว่ามันคือเนื้อเรื่องของอะไรนะครับท่านผู้ชมส่วนวันนี้เราจะเล่นทางด้านของน้องธนูเหมือนเดิมนะครับเป็นทางด้านของ perk dash เอ้ยไม่ใช่ dash ดิเป็น sprint ไม้ sprint หน้าต่างนะครับท่านผู้ชมก็เป็นฝั่งซ้ายนั่นเองนะหรือ9นาฬิกานั่นแหละแล้วก็เป็น perk จุดนั่นก็คือ3นาฬิกาหรือฝั่งขวานั่นเองนะเป็นซ้ายขวานะครับนะวันนี้เราจะมาเล่นทางด้านของน้องธนู perk นี้เลยนะครับแต่ต้องบอกว่าผมไปลอง perk นี้มาแล้วนะครับนะต้องบอกว่าท่านผู้ชมอย่าลืมนะว่าน้องธนูเนี่ยมี buff อยู่อย่างหนึ่งนี่เลยจิตวิญญาณแห่งเทพสุรานะครับ buff ก็คือระยะหัวใจสั้นนะครับเมื่อเราหลุดระยะหัวใจเนี่ยมันจะเคลื่อนที่ช้าลง 15% นะครับนะซึ่งเมื่อเราเอา perk ทางด้านของ sprint ไม้ sprint หน้าต่างไปเนี่ยเมื่อมันหลุดระยะหัวใจเนี่ยมันจะทำให้น้องเคลื่อนที่ช้าลงนะครับผมก็ไม่รู้นะว่ามัน มัน work ไหมแต่ผมมองว่า ถ้าเราเล่นไม่ห่าง hunter มากอ่ะแบบเอา sprint ไม้ sprint หน้าต่างแล้วเล่นแบบไม่หลุดระยะหัวใจเนี่ยผมว่า work อยู่แต่ถ้าท่านผู้ชมจะเอามาแบบฉีกแบบไกลเลยนะฉีกไกลแล้ว hunter ยังตามทันเนี่ยคือมันก็ไม่ค่อย work นะครับท่านผู้ชมโอเควันนี้จัดให้2เกมสำหรับน้องธนูเหมือนเดิมนะครับในโหมดธรรมดาไปเจอกันในเกมครับผม มาท่านผู้ชม สวนสนุกทานแสงจันทร์นะครับนะกับน้องธนูเรา มา วันนี้ก็ย้ำอีกทีนะครับเป็น perk ฝั่งซ้ายนะครับซ้ายขวานะครับนะท่านผู้ชมแล้วเมื่อสาวน้อยจะไปเปิดทางด้านของสถานีรถไฟแล้วผม ยิงไปก่อน1เข็มนะครับเป็นทางด้านของบอลบอล สร้างระยะห่างนะครับนะเพื่อให้มี แฉฉีกขาดเกิดขึ้นนะโอเคปาระเบิดไม่โดนจากน้องบอลบอลยังไงเอ่ย แล้วติด stun ไปนะครับนะเนื่องจากแผลฉีกขาดเต็มร้อยนะครับท่านผู้ชมมันเลยติด stun นะครับยิงไปก่อนอีก1เข็มแม่แล้วยิงโดนหัวใจนะท่านผู้ชมช็อตนี้ไม่ค่อยสวยนะ เราควรจะยิงให้มันโดนตัวนะครับนะ โอเควางระเบิดมาก่อนจากบอลบอลแล้วผมพาไม้ก่อนหนึ่ง step แล้วโดนไปก่อนหนึ่งเสี้ยวท่านผู้ชมการโดดข้ามทางด้านของแผ่นไม้เอา sprint นะท่านผู้ชมช็อตนี้ยังไงเอ่ยบอลบอลตัดสินใจพังแผ่นไม้ไปเลยนะท่านผู้ชม ยิงไปก่อนอีกหนึ่งเข็มนะท่านผู้ชม พยายามจะหลบทางด้านของระเบิดแล้วผมโดนไปก่อนหนึ่งเสี้ยวนะครับท่านผู้ชมช็อตนี้ หน้าไม้ไปเลยช็อตนี้เพื่อเอา stun โอเค กระโดดข้ามก่อนหนึ่ง step เราเหลือหน้าไม้อันเดียวนะครับท่านผู้ชมเห็นไหม perk dash perk sprint มันก็ไม่ค่อยทิ้งระยะห่างนะครับท่านผู้ชมยังไงเอ่ย โยกช็อตนี้ยังไงปาระเบิดมาแล้วต้องกระโดดนะท่านผู้ชมช็อตนี้โอเคติด sprint มาจากทางด้านของหน้าต่างเดี๋ยวเล่นสไลด์ตรงนี้เลยนะครับนะ บอลบอลพยายามจะปาระเบิดขึ้นมาแต่กระโดดมาโอ้โหเกือบโดนหัว ช็อตนี้เกือบตีหัว แล้วหลบระเบิดก่อนแล้วพาไม้ก่อนหนึ่ง step นะชมบอลบอล โอเค วางระเบิดมาพยายามจะตีเช็ดมือไปเลยช็อตนี้ถือว่าคุ้มนะครับนะ โอเค บอลบอลบอกก็มาธนู แม่ ผมได้หมดถ้าสดชื่นแล้วเสร็จไปก่อน2เครื่องนะครับเครื่องนี้ก็เสร็จนะครับนะ บอลบอลก็ไม่ได้โซนเครื่องนะท่านผู้ชม ตัดสินใจวางเก้าอี้ข้างหน้านี้นะ โอเคเสร็จก่อนอีกหนึ่งเครื่องเหลือ2เครื่องสุดท้ายนะท่านผู้ชม เรายื้อได้ค่อนข้างนานนะค่อนข้างนาน ยังไงบอลบอลก็ตัดสินใจไปโซนไกลๆไกลๆห่างๆอย่างห่วงๆโอเคเพื่อนปั่นฝั่งนู้นคนหนึ่งนะ ใครจะเป็นคนเข้าช็อตนี้ แล้วเหมือนจะเป็นทางด้านของน้ำหอม ตัดสินใจฉีดน้ำหอมไปก่อน ยังไงเอ่ยย้อนน้ำหอมไหม ไม่ย้อนมาแล้วโดนตีไปก่อนหนึ่งทีแล้วก็โดนระเบิดเสี้ยวไปนะท่านผู้ชมช็อตนี้แม่ คือเข้าใจนะครับนะเป็นทางด้านของบอลบอลนะมันก็เลยจะดึงยากหน่อยนะท่านผู้ชม คือ skin บอลบอลนี้คือค่อนข้าง rare นะผมว่า rare นะท่านผู้ชม ไม่รู้ว่ามัน rare หรือเปล่านะแต่ไม่ค่อยเห็นคนหยิบมาเล่นนะ แล้วทนายตัวไม่มี terror ท่านผู้ชมตัดสินใจวิ่งเข้ามาแล้วโดนไปก่อนหนึ่งเซี่ยว แล้วตีเลยแล้วก็ดึงทันท่านผู้ชมเราก็โดนไปก่อนหนึ่งเซี่ยวท่านผู้ชมช็อตนี้ยังไงเอ่ยบอลบอล ป่าระเบิดมาก่อนหนึ่งทีกระโดดข้ามทางของหน้าต่างแล้วผมหลบระเบิดโอเคสวย บอลบอลยังไม่ลดละความพยายามในการไล่เราโอเควางทางของระเบิดก่อน step วางมาก่อนหนึ่งทีหน้าไม้ก่อนหนึ่งทีแบบหลบพลิ้วๆแต่เหมือนเราจะไม่รอดท่านผู้ชมช็อตนี้วางระเบิดมาจากบอลบอลแล้วผมก็ ยอมโดนตีมือแม่โอ้ใส่ตูดด้วย <laughs> บอลบอลน่ารักมากนะก็ตอนนี้ก็ยืนเคลียร์เกตแผลฉีกขาดไปนะครับนะ ตายแล้วนะครับท่านผู้ชมก็เข้าใจนะว่าเป็นบอลบอลนะมันดึงยากนะ โอ้โหนึกว่าจะเอาลงห้องวีเมื่อกี้เซตไปก่อนหนึ่งเครื่องเหลือเครื่องสุดท้าย โอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันอีกหนึ่งเกมนะครับท่านผู้ชมไปเจอกันครับผม มาท่านผู้ชม ความทรงจำของรีโอนั่นเองนะครับนะ โอเค เราเกิดใกล้เครื่องมากเลยนะครับท่านผู้ชม โอเคแล้วเหมือนจะแย่ง <laughs> เครื่องพี่ชิเกตไปด้วยนะเมื่อกี้ ในข้อเสียแล้วแสงไฟอยู่ไกลๆเป็นฮาราบาลู วางธนาคาร double surprise จะตีมาไม่โดนท่านผู้ชมช็อตนี้ ยังไงเอ่ยพี่ฮาราบาลู เล็งเลยท่านผู้ชมช็อตนี้ ยิงไปก่อนหนึ่งเข็มนะครับฮาราลูพยายามจะหลบนะครับแต่ไม่ทันท่านผู้ชม ตีดาบไม้ก่อนเป็นธนาของบนขาวแล้วติด stun ธนาของเป็นไม้ก่อนหนึ่ง step ท่านผู้ชม ยังไงพี่ เดี๋ยวเราทิ้งระยะห่างไปเลยนะครับนะเพราะว่า มีระยะห่างเนี่ยมันเดินหนืดแล้วท่านผู้ชมเห็นว่ามัน slow นะท่านผู้ชม perk มันทำงานนะเดินค่อนข้างช้านะ ฮาราบาลูก็ตัดสินใจวางธนาคาร double surprise ไปก่อนนะครับกระโดดข้ามธนาคาร double surprise ติดธนาคารบอลดำ แล้วติด sprint ธนาคารแผ่นไม้มาพยายามจะเอาบอลแดงจากฮาราบาลูพยายามจะตีน้ำชมแต่เหลี่ยมนี้ไม่โดนนะครับนะเอ็นคอมาจะตีไม่โดนช็อตนี้ยังไงเอ่ย หน้าไม้ก่อนเสร็จทิ้งระยะห่างระหว่างเราสองคนจะเอาบอลแดงจะเอาบอลแดงไม่โดนน้ำชมช็อตนี้ยังไงเอ่ยวางปีเปอร์ไปก่อนจากฮาราบาลู ยังไงยังไงจะวางล่างเงา โดนไปก่อนหนึ่งแผลน้ำชมช็อตนี้ แล้วตีธนาคารบอลขาว ยังไงโยกหลบยิงธนาคารธนูไปก่อนหนึ่ง step ยังก่อนบอลขาวบอลขาวก่อนหนึ่งทียังไม่โดนน้ำชมแล้วติด stun ไปกระโดดข้ามธนาคารหน้าต่างก่อนติด sprint มาน้ำชมยังไงวางปีเปอร์จากคาราบาลู ยิงก่อนหนึ่งเข็มแต่ไม่โดนน้ำชมช็อตนี้โดนทางด้านของบอลดำขาดบอลแดง กระโดดเปียยางมาขาดบอลแดง ขาดบอลแดง ยังไงเอ่ยพยายามจะวาง double spike วางมาก่อนหนึ่งทีแล้วโดนตีล้มไปเลยนะน้ำชม แม่เสร็จไปก่อน2เครื่องน้ำชมช็อตนี้ คิกเก็ตก็ วางไปก่อน1 step เป็นทางด้านของ stun คิกเก็ตนะคิกเก็ตบอกย้ายมีครั้งที่2ย้ายมีครั้งที่2ฮาราบลูเขาวางทันนะเมื่อกี้ แล้วตัดสินใจรีบไปเร่งทางด้านของคิกเก็ตนะครับนะคิกเก็ตก็ฉีกไกลๆแล้วเหมือนมีนักข่าวมาซ้อนนะผู้ชม เป็น skin แม่บ้านนะ ฮาราบลูก็กลับมาโซนนะผู้ชม แล้วจ่ายทางด้านของเด็กดึงเก้าอี้มาจากนักข่าว ยังไงพี่ ดึงไปเลยแล้วโดนบอลแดง ยังไงบอลขาวตามมา ขาดบอลดำ ทางด้านของนักข่าวก็พยายามจะบล็อกสีบอลให้นะถือว่าเพลงนี้ทำได้ดีนะ เพราะว่าขาดยังไงเอ่ยแล้วโดนไปก่อนสีแดง ขาดสีดำ ขาดสีดำพยายามจะวาง double spike ลงมาแล้วโดนทางของนักข่าวไปก่อนหนึ่งแผล ยังไงเอ่ยขาดดำ ขาดดำ วางมาก่อนแต่ไม่โดน ยังไงพี่กระโดดข้ามมาแต่กระโดดช้าติด terror shock ไปเลยน้ำชมช็อตนี้ แม่ เมื่อกี้มันข้ามช้านะถ้าเกิดข้ามไปอาจจะมีโอกาสลุ้นไม่โดนนะครับนะ ยังไงพี่ เหลือ2เครื่องอุ้ยอีกเครื่องหนึ่ง87แล้วเหรอขาดเครื่องเดียวนะ ช็อตนี้ขาดแค่เครื่องเดียวนะ เหมือนจะไปไล่เพื่อนแถวกลางๆใครก็ไม่รู้นะเป็นนักข่าวหรือเปล่า แล้วคิกเก็ตก็วิ่งมาซับนะครับท่านผู้ชม ยังไงเอ่ยพี่คิกเก็ต โดนสีขาวไปก่อนสีแดงตามมา โดนสีดำ ดึงไปเลยช็อตนี้ทางด้านของฮาราบลูตัดสินใจไปด้านของคิกเก็ตเพื่อที่จะเบิ้ลนั่นเองแล้วก็โดนเบิ้ลไป1 step กระโดดเปลี่ยนยางมาแล้วผมยังไงสีขาวสีขาวกระโดดข้ามเอา sprint มาช็อตหนึ่งโอเค ทางด้านของแผ่นไม้เอา sprint ไว้ก่อนนะผู้ชม เกียร์ยางมาจากฮาราบลูแล้วผมกระโดดข้ามก่อนหนึ่ง step ตีมาไม่โดนนะผู้ชมกระโดดส่วนไม้โอเค เดี๋ยวเราฉีกไปเลยนะครับผู้ชม โอเค ยังไม่หลุดระยะหัวใจนะครับนะ perk มันเลยไม่ทำงานนะ perk slow ทำไม้ก่อนหนึ่งทีแล้วโดนทางด้านของบอลขาว ยังไงพี่ โดนทางของสีแดงมาขาดสีเดียว ขาดสีดำกระโดดสวนมาช็อตหนึ่ง ยังไง ขาดสีดำตัดสินใจพันของเป็นไม้มีนักดับเพลิงมาป่วนโอเคพยายามจะตีโอเคพังไม้ไปก่อนนะผู้ชม เรามีธนูกับหน้าไม้นะครับนะ ขาดสีดำขาดสีดำ ยังไงเอ่ยพยายามป่วน body block body block แล้วสีดำมาแต่ไม่โดนเหมือนภาพกระตุกไปเล็กน้อยโอเคแล้วโดนมาก่อนหนึ่ง step แล้วจับอุ้มมาคิกเก็ตก็ซัดให้หนึ่งที โอเคฮาราบาลูบอกก็มาช็อตนี้ทำไม้ก่อนหนึ่ง step ผู้ชม ยังไงเอ่ยกระโดดเปลี่ยนยางมาสีแดง ขาดสีแดงสีดำมาก่อนขาดขาว ขาดขาว ไม่เอ็งคออันคอไหมกระโดดสวนมาก่อนหนึ่ง step ติด sprint นะครับท่านผู้ชมช็อตนี้ โอเคเดี๋ยวเราสั่งจุดเลย โอเค สั่งจุดเป็นที่เรียบร้อยท่านผู้ชม ฮาราบาลูก็มาไล่เราเต็มพิกัดท่านผู้ชมช็อตนี้วางสีขาวไปแล้วโยกหลบไม่ทันแล้วเป็นตาแดงด้วยท่านผู้ชมแม่ ทางด้านของคิกเก็ตก็บอกอยากจะซับให้หนึ่งทีแล้วกัน ฮาราบาลูก็ขอตัดตัวปัญหาไปก่อน ไปไล่ทางด้านของคิกเก็ตยังไงเอ่ยโดนทางด้านของบอลแดงมาก่อนคิกเก็ต ง้างคิกเก็ตมาก่อน ฮาราบาลูบอกก็มาคิกเก็ตยังไงเอ่ยโดนบอลดำไปก่อนแล้ว dash ก่อนหนึ่ง step พร้อมกับพับไม้แม่สวยงามอารามแท้และดูไม่ค่อยตึง ยังไงเอ่ยแล้วตีคิกเก็ตมาก่อน แล้วก็ล้มเป็นที่เรียบร้อยฮาราบาโอ้โหแล้วมีนักข่าวมาดึงนะชมช็อตนี้ก็ลุกแบบตึงๆเลยนะชม โอเคเราไล่นักข่าวนะชมช็อตนี้ เดี๋ยวเราเอาคิกเก็ตขึ้นมาก่อนนะครับนะไม่ต้องรีบนะชม ฮาราบลูเขาไปไล่เพื่อนนะ แล้วนักข่าวขาดสีแดงโอเคเมื่อกี้เหมือนเขาจะมาเอาเรา <laughs> ผมเลยกระตุกออก แล้วก็ลุกไปที่เรียบร้อยโอเคติด slow นะครับนะจาก perk ไอ้นี่นะ perk ของธนูนะครับนะ15% นะผู้ชมไม่ใช่น้อยๆนะ5วิด้วยนะแถม cooldown 20 cooldown 20ซึ่งมันเป็น nerf อะมันเป็นผลเสีย นักข่าวก็ล้มเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวเราเปิดประตูฝั่งนี้เลยแล้วกันนะครับนะ แล้วฮาราบาลูตัดสินใจไม่อุ้มนักข่าวแล้วเหมือนจะมาเอาเราแม่ ยังไงเอ่ยพับไม้ก่อนดูเชิง hunter วาง peeper ก่อนหนึ่ง step ยังไงเอ่ยกระโดดเอา sprint แผ่นไม้โอ้โหยังไงเอ่ยพี่ทางด้านของหน้าไม้ก่อนหนึ่งทีโดนทางด้านของบรรดามก่อนหนึ่งทีสปอร์ตน้ำชมช็อตนี้ตัดสินใจตีดักไม้แต่ไม่โดนน้ำชม ยังไงพี่พยายามจะวาง double spike มาแต่วางไม่โดน ตีมาหนึ่งทีแล้วพับไม้จังหวะ2ตัดสินใจพังทางด้านของแผ่นไม้ไปก่อนหนึ่งทีสปอร์ต ขาดขาวแดงยังไงเอ่ยพี่ วาง peeper ไปก่อน กระโดดเปลี่ยนยามาแล้วโดนสีขาวขาดสีแดง ขาดสีแดง พับไม้ไปก่อนหนึ่งทีสปอร์ต ตัดสินใจพังแผ่นไม้นะครับท่านผู้ชมส่วนนี้ แล้วขาดสีแดงพยายามลบเหลี่ยมแต่ไม่ทันท่านผู้ชม แล้วประตูฝั่งนี้เปิดได้ 50% ทางด้านของ นักดับเพลิงต้องยื้อท่านผู้ชม เพื่อให้เราลุกนั่นเองนะ ยังไงเอ่ย วางบอลกระเด้งออกพร้อมกับ speed โอ้โหไวไวไว พยายามไปเอาทางด้านของนักดับเพลิงนะครับนะตาแดงหมดไปแล้วนะครับท่านผู้ชมนักดับเพลิงก็โดนได้2แผลแล้วฮาราบาลูกลับมาเอาเราท่านผู้ชมช็อตนี้คิกเก็ตไม่อยู่นะครับนะก็น่าจะบินเป็นที่เรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมก็เอาเป็นว่าคลิปนี้เป็นยังไงกันบ้างฝากกดไลค์กดแชร์กด sub กดติดตามที่สำคัญคอมเมนต์ผ่านใต้คลิปอยากทำตัวอะไรพิมพ์มาได้เลยนะครับสัปดาห์หน้าก็จะเป็นธนูอีกสายหนึ่งนะครับนะไว้เจอกันนะครับท่านผู้ชมฝากกดไลค์ด้วยนะครับบ๊ายบาย